สวัสดีเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนนะครับ พบกับผมนาย justinated คนเดิมนะ ในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะทางตัวของ Honkai Star Rail ก็ได้ทำการไลฟ์อัปเดต patch นะครับตัวของ Honkai Star Rail เวอร์ชัน1.1 นะไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นไลฟ์ในเวอร์ชันภาษาจีนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของไลฟ์ในที่เป็นเวอร์ชัน global เนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะตามมาอีกทีเนาะในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับที่เป็นเวลา 10โมงครึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันละกันแต่สำหรับใครที่รีบนะครับอยากจะรู้ว่าข้อมูลในการอัปเดต patch ในเวอร์ชัน1.1 เนี้ยจะมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาสรุปไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องผมไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Honkai Star Rail Tower Fantasy บางแพ็คเนี่ยลดกว่า 40%จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ID Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ อันดับแรกมาดูในส่วนของตัวละครที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ในแพทช์ 1.1 นี้กันก่อนนะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามาทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกันเนาะ เป็นตัวละคร 5 ดาว 2 ตัว ได้แก่ตัวของ Silver Wolf นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของหลัวชานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครจะเป็นตัวละคร4ดาว ก็คือตัวของยูกงนั่นเองนะครับ โดยนะครับในไลฟ์ก็มีการพูดถึงความสามารถของทั้ง 3 ตัวละครไปด้วยนะครับสำหรับตัวของ Silver Wolf เนาะจะเป็นตัวละคร damage quantum สายลบล้างนะครับที่มีความสามารถในการเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับผม โดยการโจมตีปกติของ Silver Wolf เนี่ยจะมีการติด bug ให้กับ monster นะครับ ซึ่ง bug ก็จะ random เนาะอาจจะเป็น bug ในส่วนของการลด ATK ลด Defense หรือว่าลด speed ของ monster ลงนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของสกิลต่อสู้ที่สามารถเพิ่มจุดอ่อนธาตุให้กับ monster ได้อีกด้วยนะครับ ส่วนสกิล ultimate ก็จะเป็นการทำ damage เป้าหมายเดี่ยวเนาะแล้วก็พร้อมกับลด defense ให้กับ monster ซึ่งก็จะเห็นว่า Silver Wolf นั้นมีความสามารถในการ support ทีมสูงมากๆเลยทีเดียวเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยทีเดียว ซึ่ง Silver Wolf นั้นก็จะมาพร้อมกับตัวละคร 4 ดาวทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ได้แก่ตัวของด้านเหิงนะครับแอสตาแล้วก็เซอร์วัลซึ่ง 3 ตัวละครนี้ค่อนข้างดีมากๆเนาะยังไงซะการเก็บกลุ่มดาวของ 3 ตัวละครนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของ Silver Wolf นั้นก็ยังจะมาพร้อมกับตัวของ Light Cone ประจำตัวอีกด้วยนะครับก็คือตัวของ Incessant Rain นะครับแล้วก็ตัวละครในตู้หลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหลัวชานั่นเองนะครับซึ่งหลัวชาจะเป็นตัวละครสายจินตภาพนะครับแล้วก็เป็นตัวละครเฟื่องฟูก็คือเป็นตัวละครที่ฮิวเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับโดยมีในส่วนของสกิลต่อสู้ที่สามารถฮิวเพื่อนร่วมทีม 1 ตัวได้นะครับแล้วก็ตัวสกิลต่อสู้เองนะครับยังมี passive ติดตัวด้วยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เพื่อนร่วมทีมของเรามี HP ที่ต่ำกว่า 50%นะครับตัวของโรชาเนี่ยจะสามารถใช้สกิลต่อสู้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดไล่นะครับผมก็มันจะเป็นสกิลที่ช่วยในการทำให้ตัวละครของเรารอดจากสถานการณ์คับขันได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนาะในส่วนของสกิลต่อสู้เองแล้วก็สกิล ultimate เนี่ยก็จะมีการเก็บ stack ตัวของ Abyss Flower นะครับซึ่งเมื่อเราเก็บ stack ครบมันจะทำให้ตัวของโรชาสร้าง field ขึ้นมานะครับซึ่ง field เนี้ยจะทำให้ตัวละครที่อยู่ในสนาม ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใดก็ตามโจมตีใส่ monster ปุ๊บมันจะได้รับการ heal เต็มๆเลยนั่นเองเพราะงั้นโรชาก็เป็นตัวละคร heal แบบ ล้นๆเลยเนาะนะครับมี heal ในทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการ heal เดี่ยวผ่าน skill ต่อสู้ หรือว่าการ heal หมู่ผ่านตัวของ Abyss Flower ซึ่งเป็น passive ของตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งโหลชาเองก็จะมาพร้อมกับตัวละคร4ดาวทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันเนาะได้แก่ตัวของเพล่านะครับชิงเช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือยูกงนะครับแล้วก็เหมือนกับตัวของ Silver Wolf เลยก็คือจะมี Light Cone ประจำตัวมาด้วยนะครับก็คือตัวของ Echo of the Coffin นะครับเพราะงั้นสำหรับใครที่ชื่นชอบตัวนี้ก็อย่าลืมเก็บเพชรกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปเปิดตัวละครนี้กันเนาะและแน่นอนตู้ของโลชามันก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครซึ่งเป็นตัวละครใหม่นะครับก็คือตัวของยูกงนั่นเองนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครสายจินตภาพเหมือนกับตัวของโลชาเลยเนาะแต่ว่าตำแหน่งของเธอเนี่ยจะเป็นตัวละครสายประสานแทนนะครับความสามารถของตัวละครนี้ก็จะเป็นลักษณะของการ support เพื่อนร่วมทีมทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรามี damage ที่มากขึ้นนะครับ skill ต่อสู้ช่วยเพิ่มค่า ATK ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับแล้วก็มี skill ultimate ที่ช่วยเพิ่มค่า cri rate cri damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมได้นั่นเองนะครับแต่สำหรับใครเนาะที่ไม่ได้มีเพชรเพียงพอในการเปิดตู้กาชาในรอบนี้นะครับผมแต่ว่าอยากได้ยูกงพอดีนะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าใน patch ต่อไปสำหรับ Honkai Star Rail 1.2 นะครับจะมีการแจกตัวของยูกงให้ฟรีอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถึงเพื่อนๆนะครับจะพลาดตัวของยูกงไปในจากตู้กาชาประจำแพท 1.1 เนาะเพื่อนๆก็ยังมีโอกาสได้ยูกงจากตัวของอีเวนต์ประจำแพท 1.2 อยู่เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็ patch นี้นะครับนอกจากจะมีการอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของอีเวนต์ใหม่เข้ามาด้วยอีกหลายอีเวนต์ด้วยกันนะครับอีเวนต์หลักของตัว patch นี้จะเป็นตัวของอีเวนต์ Star Hunt นะครับอีเวนต์นี้จะเป็นลักษณะของการที่ว่าเราจะต้องไปวิ่งตามเก็บตัวของกราฟฟิตี้นะครับผมที่อยู่ตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็เอามาตกแต่งตัวของยาน Herta Space ของตัว Herta นั่นเองนะครับผมซึ่งของรางวัลใหญ่ของกิจกรรมนี้ก็จะเป็นตัวของ Light Cone สี่ดาวของ Silver Wolf นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เปิดตัวของ Silver Wolf มานะครับแต่ว่าไม่มีตังค์ไปเปิดเติม Light Cone เนาะนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมแวะมาเล่นกิจกรรมนี้ด้วยละกันนะครับเพราะว่าตัวของ Light Cone สี่ดาวอันนี้ก็สามารถให้ Silver Wolf ใช้งานได้เช่นเดียวกันนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งอีเวนต์เนาะก็จะเป็นตัวของ Belobog Museum นะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องไปช่วยเพล่านะครับในการไปตามหา artifact ต่างๆนะครับกลับมาเข้าตัวของพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับจะมีของรางวัลใหญ่เป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือเป็นตัวของอุปกรณ์ที่ใช้ในการกำหนด main stat ของตัว relic นะครับก็คือถ้าเราเอาอุปกรณ์นี้ไปใช้งานเนี่ยนะครับเราจะมีโอกาสได้ relic ที่เป็น main stat ที่เราสามารถเลือกได้เลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อย่าพลาดกันเหมือนกันเนาะของอันนี้มันค่อนข้างหายากมากๆนะครับในส่วนของ BP นะครับมันมีแจกแค่รอบละครั้งเอง เพราะฉะนั้นในส่วนของกิจกรรมนี้เพื่อนๆก็ต้องไม่พลาดเหมือนกันเนาะกิจกรรมที่ผ่านมาทั้ง2กิจกรรมเนาะเป็นกิจกรรมสาย casual หมดเลยใช่ไหมนะครับแต่ว่าสำหรับสายต่อสู้เองก็มีกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับผมก็คือจะเป็นกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตะลุยด่านต่อสู้กับมอนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะมี buff ที่หลากหลาย แล้วก็ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรเหมือนกันนะครับโดยที่มีรางวัลใหญ่ 2 อย่างด้วยกันเนาะก็คือเป็นตัวของเครื่องประดับที่ใช้ในการอัพ trace นะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นตัวของอุปกรณ์ที่เราใช้ในการ craft ตัวของ relic นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เพื่อนๆสามารถหาได้จากการย่อยตัวของ relic 5ดาวเนาะแต่ว่าเนี้ยไม่ต้องย่อยนะครับเขาแจกมาให้เราเลยนั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีอีเวนต์ย่อยต่างๆ มากมายเข้ามาใน patch เหมือนกันเนาะนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับในช่วง patch นั้นใกล้นี้ก็จะมีในส่วนของ กิจกรรมเพิ่มของรางวัลที่เป็นในส่วนของการฟาร์มที่เป็น Golden Calyx นะครับที่เป็นพวกแบบว่าสมุดอัพเวลนะครับสมุดอัพ Light Cone หรือว่าตัวของ ตังก็ตามนะครับในช่วงนั้นก็จะมีการเพิ่ม rate up ของรางวัลเป็น 2 เท่าให้นะครับแล้วก็สำหรับสายกาชาก็ยินดีด้วยนะครับว่าใน patch นี้ก็จะมีการแจก roll เพิ่มเติมนะครับอีก 10 roll เต็มๆเลยนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นก็อย่าลืมแวะเข้ามา login ในช่วงเวลากิจกรรมด้วยละกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสายเนื้อเรื่องก็ไม่ต้องเสียใจไปเนาะนะครับเพราะว่าใน patch นี้นะครับไม่ได้มีแค่ในส่วนของกิจกรรมแล้วก็ตัวละครใหม่นะครับก็ยังมีการอัปเดตเนื้อเรื่องเข้ามาใหม่เพิ่มเติมอีกประมาณ 4 เนื้อเรื่องด้วยกันนะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของ Companion Quest หรือว่า Quest ตัวของความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งใน patch นี้จะเพิ่มเข้ามา 4 ตัวละครด้วยกันเนาะนะครับได้แก่ตัวของ Silver Wolf นะครับตัวของโรชายานชิงแล้วก็อีกหนึ่งตัวจะเป็นตัวของไบลูนะครับเพราะงั้นใครที่ชื่นชอบในการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามในส่วนนี้ด้วยละกันแล้วก็ในส่วนเนื้อเรื่องตรงนี้ก็มีการแจกเพชรด้วยนะถ้าเพื่อนๆจำได้เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเล่นด้วยละกันนะครับแล้วก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เนาะนะครับใน patch นี้ก็ยังมีการอัปเดตนะครับในส่วนของคุณภาพชีวิตเพิ่มเติมนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่า Honkai Star Rail เป็นเกมที่ดูเล่นคนเดียวใช่ไหมนะครับไม่ค่อยได้ communicate กับใคร ทางตัวเกมก็ได้อัปเดตในส่วนของระบบ friend chat เข้ามาแล้วนะครับก็ทำให้เราสามารถคุยกับเพื่อนๆที่เรา add เข้ามาได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือนะครับระบบฟาร์มของตัว Honkai Star Rail ก็จะมีส่วนเพิ่มเติมให้นะครับก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆขาดแคลนของอัพอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อนๆต้องไปกดในส่วนของ item ดูใช่ไหมว่าเพื่อนๆขาดอะไรแล้วก็ไปวิ่งไล่หาฟาร์มเอานะครับตอนนี้เนี่ยนะครับทาง Honkai Star Rail เพิ่มระบบใหม่เข้ามาก็คือมันชี้จุดให้เลยนะครับว่าไอของที่เราจะฟาร์มเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเลือกไปแล้วก็วิ่งฟาร์มตาม map ได้เลยนะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราพอสมควรเลยทีเดียว และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการอัปเดต patch ในประจำแพทช์ 1.1 นี้เนาะนะครับส่วนตัวของโค้ด 300 Stellar Jade นะครับผมก็จริงๆแล้วภายใน Live Official ของจีนเนี่ยก็มีการแจกโค้ดเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าในส่วนของ Global Serve เนี่ยยังไม่ได้แจกนะครับเพื่อนๆต้องรอนะครับในส่วนของการไลฟ์อัปเดตแพทช์ของ Global ในวันที่ 27 พฤษภาคม หรือว่าวันพรุ่งนี้เนาะเวลา 10โมงครึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปนั่งดูไลฟ์ให้แล้วก็เดี๋ยวเอาโค้ดมาใส่ไว้ใน description ใต้คลิปแล้วก็ตัวของคอมเมนต์ให้ละกันเพราะงั้นก็อย่าลืมแวะกลับมาเช็คกันด้วยละกันนะแล้วก็จะได้ไม่พลาดในส่วนของ 300 Stellar Jades กันเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกมโอทับด้วยนะร้านนี้รับเติมเกมถูกมากเลยบางแพ็คในลดเกือบ 40% ในเกมเลยทีเดียวแถมมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ดีพาสเวิร์ดเลยด้วยเพราะงั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงผ่านทางไลน์แล้วก็แฟนเพจนะครับเดี๋ยวตัวลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ในคำใต้คลิปนะ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ